ค่ะ นี่ดอกจอกอาหารของหอยเชอรี่สีทองนะคะ มณีกานต์ก็จะเด็ดขยายพันธุ์ไปเรื่อย เพราะว่าเขาจะมีติ่งออกมาเนาะเป็น เป็นติ่งที่เขาออกมา ถ้าเขาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้มันยังเล็กอยู่ ยังไม่เด็ดออกค่ะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่เนาะ นี่ค่ะ ที่มณีกานต์ นี่ ที่มณีกานต์เด็ด เด็ดออกแล้วเราก็โยนไปทางนู้น ก็จะเป็นติ่งเล็กๆ ที่ออกแขนงมันเป็นแขนงออกมาเนาะค่ะเนาะ นี่การกระเด็ดออก นี่ค่ะ นี่ตัวนี้ อันนี้พอเด็ดแล้วนี่ นี่ ก็เด็ดออกจังสี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็โยน โยนไปไว้หมองใดมันบ่มี เพราะว่าถ้าเอาไว้ในนี่น้ำน้ำกันน่ะ อันตัวใหญ่เพิ่นจิทับตัวน้อยเนาะ เอาก็เวียงออกไป ให้มันโยน กระเด็ดมือมือมือวานนี่กระเด็ดไปเยอะแล้ว มือนี่ก็เลยบ่ค่อยมีเนาะ เด็ดไปเรื่อยๆ ก็จะมีออกมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกๆที่ว่าเด็ดออกมานี่ก็จะมีตัวน้อยๆนี่ที่เด็ดออกมาเนาะ ก็จะประมาณนี้ นี่อันนี้ อันนี้เป็นอันกุหลาบใหญ่ เด็ดออก ให้เพิ่นแพร่ไปอีกเนาะ ตัวนี้ก็จะเอาให้หอยกิน อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนี่การเก็บไข่ไปแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ มันจะดอกใหญ่ๆอย่างสี่เนาะ นี่ดอกใหญ่ๆสี่เพิ่นก็สิแตกแขนงออกมา นี่การก็สิเด็ดไปเรื่อยๆ นี่ดอกใหญ่ๆเพิ่นสิแตกแขนงออก นี่เพิ่นสิแตกแขนงออกแบบนี้ นี่แบบตัวนี้ แต่ตัวนี้ยังน้อยอยู่ ก็เลยบ่ทันได้เด็ดออกดอก ให้มันใหญ่ เพราะว่าเมื่อวานมันนี่การกระเด็ดไปแล้วรอบนึง เขามาก็มาเห็นก็ได้มาเด็ด เดี๋ยวมานี่การก็สิล้างกระชัง นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ นี่ อันนี้ก็ นี่ ถ้ามันแตกใบสามใบนี่ก็พอเด็ดออกแล้ว เด็ดก็เวียงไปไว้ทางพุ่นนี่ เด็ดออก เขาจะได้ไปขยาย บาง บาง บางดอก บางอันก็จะมีตั้งสามดอกสี่ดอกพุ่นเนาะ มันแตกแขนงออกมานี่ค่ะ นี่เห็นบ่มันแตกแขนงออกมา เอากระเด็ดออก เวียงออกไปไว้ทางเป็นแปลนทั้งพุ่น กระเด็ดออกจังซี่ล่ะค่ะไปเรื่อยๆ อันนี้เพิ่นกระแตกแขนงแล้ว นี่เพิ่นกระแตกแขนงบักใหญ่เลย มีการกระเด็ดออกไป เปียงไปไว้ข้างหลัง แล้วก็สิให้เพิ่นแตกมาอีกนี่เพิ่นกระแตกแล้วนี่ นี่แต่บ่ทันได้ใหญ่บ่ทันพอเด็ด อันใดพอเด็ดมันนี่การกระสิเด็ด เด็ดเอา เวียงไปให้เพิ่นขยายพันธุ์ทั้งผุนเนาะ เพิ่นก็แตกแขนงมาหลายอยู่ นี่ แตกแขนงมาอีก อันนี้เพิ่นก็แตกแขนงละ เอาอันเก่าให้หอยอันนี้ก็หอยน้อยเนาะค่ะเนาะ รุ่นเหรียญบาท โอเค นู่นค่ะ อันหน่อยๆก็โยนไปพุ่น ให้มันอยู่แต่ส่วนอันหน่อยเพราะว่าถ้ามาอยู่กับอันใหญ่บ่อันใหญ่มันจะเบียด ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะการขยาย ดอกจอกเนาะค่ะเนาะ กระเด็ดออกจังซี่ก็เขามาเบิ้งเรื่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่น อันขยาย เพิ่นแตกออกไวๆตัวค่ะนี่ ทั้งเทียกะ แนมบ่ค่อยเห็นเขามาจังสิเห็น ว่าโอ้บ่ทันมีดอกบ่ทันได้เขาไปเบิ้งดอกสั่นดิ บัดเขามาแล้วโอ้หลายแล้วตัวนี่ ก็ได้เด็ดออก อันนี้บ่ทันได้พ่อเด็ด ให้เขาใหญ่กว่านี้จักหน่อยจังสิเด็ดเอา นี่ค่ะนี่ นี่ กำลังแตกออก ตัวนี้ก็กำลังแตกออกให้เขาใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน เพราะว่าเขายังน้อยอยู่ ทยอยเด็ดออกไปเรื่อยๆนี่ค่ะจะถ้าสามใบแบบนี้เราก็คือเอาออกเลย นู่นค่ะ ที่เอาออกเมื่อกี้ ขยายไปเรื่อยๆเนาะอาหารหอยเชอรี่สีทองจ้าของฟาร์ม เอ่อมณีกานต์ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะอันนี้คืออีกกระชังหนึ่งเนาะจะมีอีกสามกระชังเนาะค่ะเนาะอันนี้คือกระชังแรกที่มณีกานต์กลางขึ้น โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ